กลัง
เงา
ต้องเป็นระเบิดกลางคืนด้วยเดี๋ยวแตนแตกเดี๋ยวแดนแตกผิด
เฮ้ยมันไม่กลางคืนกลางคืนไม่ทันนะดิ
<laughs> ต้องรมควันด้วยต้องรมควัน
เออต
ตกลงวันด้วย
้องเมาต้องอันนี้ก่อนลมให้มันเมาก่อน
เย่แนะ นำพี่เดินลายขวา เฮียเมื่อกี้พี่
เดี๋ยว จากโน้ตบุ๊กไทย
เดินหา ไอ้เชฟไม่เจอวะทำไมต้องยังเห็นชื่อพี่วะ
ไม่พี่มันเหนื่อยไงมันเหนื่อยมันเดินขึ้นเขา
เฮ้ยหนักหนัก C4 หนัก C4 เลย พี่อันนั้นพี่ยังคิดไงเอา C4 ระเบิดรังแตนของจริงเลย
ไม่น่าจะเหลืออะไรเลยอะ
ไอ้เหี้ย สลายแตนแม่งสลายกลายเป็นฝุ่นนะ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตรงๆเลย
นี่กำลังไป
แล้วพี่วิ่งมานั่งนี่นะ
โอเค
จะได้มันปิดประตูเองไม่ได้มันปิดประตูไม่ได้ถ้ามันปิดขึ้นแล้วปิดประตู
แล้ว C4 อะเนี่ย
อยู่กับพี่แหละน่านอนน้อยนอนน้อยนอนน้อยครับ
โอเค
อยากขึ้นไปด้วยจังเลยอ่ะ
Sir yes sir one way trip
ไอ้ หวยไว้ด้วย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยละ ไอ้เหี้ย
โอ้
ตรงนู้น
I'm trapped ตุ๊ด ตุ๊ด ระเบิดลัง
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เชฟเอาแล้วไอ้เชฟเอาแล้ว
แตนเว้ย
ไอ้กูขับขึ้นไปเลยไหมยังไงหรือยังไง
พี่กี้พี่กี้พี่กี้อีกลูกอีกลูกอีกลูกยังยังยัง
โอเค
เจฟไอ้บอกจังหวะกูด้วยให้กูขับขึ้นไปอะ
อุ้ยเกือบแล้ว
ยังไม่กลับ
มีตามี
ยังไม่กลับอีก <laughs> ยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่คิดจะกลับมาดู
โอ้พี่กี้พี่กี้โยนโยนอีกลูกอีกลูก
โอเคโอเค
กินมีกินมี
พื้นเหล็กเหรอพื้นเหล็กเหรอ
อืม
มันจะแตกเหรอ
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยปั๊บ ปั๊บเลยอะไรแล้ว
พี่กี้อีกลูกพี่กี้อีกลูกพี่กี้อีกลูก
โอเค
เหี้ย
วับ
สุดอีคอนเทนต์จัด
เออ <giggles>
หาที่ห้องเตียงโอ้โหแม่งประตูเพเลยยัดแม่กล่องเหล็กเพเลยเย็บ
หวานเวทรีบ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ ไอ้สัตว์เฮ้ยเผื่อเป็นของดีไอ้เชฟมึงเอาใส่กระเป๋ากลับมาอันสักหน่อยก็ดีเชฟเชื่อกู
ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
เหี้ยเชื่อกูเอากลับเถอะนะ
<giggles>
โอ้
โอ้พอมึงเล็กโอ้ยอย่าเหล็กเพไอ้สัตว์
โห
เย้ยเร็วๆเรามีเวลาไหมบ้าง
ชี้ช่างแม่งอาร์มก่อน
เย้ยกระเป๋า
อุ้ย SVD ราคาแพง
ตามแล้ว เจฟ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 อย่าวิ่งติดเจฟอย่าวิ่งติด
สน สนแค่ราคา
เจฟอย่าวิ่งติดเจฟ เนี่ยก็คือกล่องไอ้กล่องของขวัญน่าเอาเว้ยพวกกล่องอะ
ไม่สนไม่สนมึงไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้
เอาอีกอะ
มึงอยากได้ มา
เท
โอ้ย XD
เอาชัวร์เอาชัวร์ของอยู่ชั้นล่างเยอะอะพวกมึงไอ้สัตว์ เก็บ มีอีกปะมีหมด
พี่กินมีปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วนะโอเค
เก็บไปเลยรอ
อยากขอเข้าไปดูหน่อยอยากเข้าไปดู
พี่มีเก็บเสียงมาปืนพี่อะ
ฮะ มี
เรียบร้อย mission complete เฮ้ยเมฆโอ้
เฮ้ยดูลานนี่
โอ้ย
เฮ้ยล็อกพียัดแม่ทิ้งยิงทิ้ง
เชี่ยกระสุนไม่มีดิ
เจ็บ
เอาไง